สวัสดีค่ะ ร้านอาผ่านมือสองเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีเครื่องฉีดยามานำเสนอขาย ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องฉีดยา8หัวฉีด ปีกกว้าง4 เมตร 60 ตัวนี้ปั๊มเป็นปั๊มตาเพชรนะคะ ปั๊มตาเพชร อุปกรณ์ครบนะ มียอยครบค่ะ พร้อมใช้งานถังอะไรก็ ใช้งานได้ปกติเลยนะ ไม่มีผุค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวหนูพาดูรอบๆนะ นี่อันนี้ ยอยที่ ซุปกับตัวเมื่อกี้นะ เข้ากับตัวรถ พร้อมใช้งานค่ะ ปั๊มตาเพชร ถังไม่ผุนะคะ พาดูรอบๆ ปีกเป็นปีกสปริง นี่มันอยากกางให้ดูอยู่นะ แต่ว่ามันกางไม่ได้ มันติดตรงนี้ละ แต่ปีกมันกว้าง4 เมตร 60ค่ะ ชึบ นี่ ปีกสปริงก็คือเวลาเรากางออกใช่ไหมแล้วเหมือนเราไปชนตอชนอะไรเงี้ยมันจะให้ตัว แบบอย่างเงี้ย มันจะไม่หัก มันจะเด้งคืน เครื่องฉีดยา8หัวฉีด ปีกกว้าง4 เมตร 60 พร้อมยอยปั่นค่ะ ปั๊มตาเพชร ตัวนี้นะคะเปิดขายในราคา 17,500 บาทค่ะ 17,500 บาท ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ตลอดคลิปได้เลยค่ะ แถมนิดนึง เครื่องหยอด เคยลงรีวิวแล้วแหละ 19,500 ยังอยู่นะ ตัวนี้ มันเป็นเหมือน ทำรุ่นเนาะ ตัวนี้ 15,500 ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ เครื่องฉีดยาตาช้าง 29,000 บาท เครื่องบด หญ้าบดกระถิน 12,500 ตัวนี้นี่ย้อยปั่นใหม่เลยนะ หนูเคยลงคลิปไปแล้วแหละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ผ่านก็บุกเบิกก็ยังพอมีอยู่ก็โทรมาสอบถามได้ โอเค